สามารถปรับความสูงได้ถึง สอง เมตรเลยทีเดียวนะครับสำหรับโคมไฟสนามหรือว่าโคมไฟส่องพื้นที่ของ OSUKA นะ โดยที่จะได้ไฟมา สอง ดวงแบบนี้ ความสว่างสูงสุด ห้าพัน ลูเมนนะครับ แล้วก็ในแต่ละดวงเนี่ยเขาก็จะมี heat sink ระบายความร้อนในตัวมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถที่จะปรับได้แบบอิสระนะครับ จะหมุนซ้ายหมุนขวายังไงก็ได้หมดเลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีสวิตช์สำหรับปิดเปิดไฟนะครับ อันนี้ก็ปรับความสว่างได้ถึง สาม ระดับ แล้วก็จะมีช่องสำหรับบอกสถานะแบตเตอรี่ มีที่เสียบชาร์จมือถือด้วย มีอยู่ สอง ช่องนะครับ ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C อันนี้เสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ ในส่วนของขาเนี่ยสามารถขยายได้นะ จะให้กว้างแค่ไหนก็ได้ ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้ แล้วก็มีมือจับด้วยนะครับ ให้แสงสว่างที่ดีมากจริงๆสำหรับตัวนี้ และพอพับเก็บลงมาก็จะมีขนาดกระทัดรัดมากนะครับ สามารถหิ้วไปใช้งานในพื้นที่ต่างๆได้สะดวกสบายเลยทีเดียว